สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ หนึ่งในฟีเจอร์ที่ Sony ยกขึ้นมาเป็นประเด็นชูโรงสำหรับเครื่องเล่นเกมใหม่ PlayStation 5 ก็คือ 3D Audio ระบบเสียงที่สมจริง เราจะสามารถบ่งบอกทิศทางของศัตรู ว่ามาจากทางด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหลัง หรือว่าบนหัวเราได้ แบบชัดๆ เคลียร์ๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในการเล่นเกม เพราะว่าเขาทำการใส่ชิปประมวลผลสำหรับเรื่องนี้มาโดยตรงด้วย ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบดูหนังฟังเพลงเล่นเกม แล้วก็ชอบเรื่องเสียงมากๆ หลังจากได้ลอง PlayStation 5 มาสักระยะวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันว่าประสบการณ์การใช้ 3D Audio เป็นยังไงบ้างครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะเริ่มที่ว่า ถ้าเราซื้อเครื่อง PlayStation 5 มาเราจะสามารถเสียบใช้กับอะไรได้บ้าง อย่างที่ง่ายที่สุดแล้วก็ประหยัดที่สุดก็คือทำการเสียบเครื่อง PlayStation 5 ของเรากับตัวจอทีวี หรือว่าตัวจอคอมพิวเตอร์ผ่าน HDMI 2.1 สายที่มาพร้อมกับตัวเครื่องหรือว่าจะเสียบ HDMI 2.0 ก็ได้เหมือนกันนะ เสียงก็จะทำการส่งจากเครื่องเล่นเกมของเราไปที่ตัวจอครับ แต่ก็แน่นอนนะครับว่าตัวทีวีหรือว่าตัวจอของเราก็ต้องมีลำโพงด้วยนะ ไม่งั้นเสียงมันไม่ออก และเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนใช้ชุด Home Theater อยู่แล้ว ก็สามารถเสียบสาย HDMI จาก PlayStation 5 ไปที่ตัว Home Theater ได้เลย แล้วจากตัว Home Theater ก็เสียบเข้ากับตัวจอทีวี แต่ให้เช็คดูดีๆนะครับว่าตัวแอม Home Theater ของเราเนี่ยมันรองรับการส่งสัญญาณแบบ HDMI 2.1 หรือเปล่า เพราะว่าถ้าแอมของเราไม่รองรับแล้วเราใช้ทีวี 120 Hz ก็จะกลายเป็นว่า PlayStation 5 ส่งสัญญาณผ่าน HDMI มาที่ตัวแอมที่ 120 Hz แต่ว่าสัญญาณจากตัวแอมไปที่ตัวจอทีวีของเราเนี่ยกลายเป็น 60 Hz ก็ลดคุณภาพไปเลยนะครับทั้งที่ทีวีเราก็เป็นทีวีรุ่นใหม่ ซึ่งถ้าหลายท่านประสบปัญหาแบบนี้เดี๋ยวมาคุยกันต่อว่าทำยังไงได้อีกครับ แบบที่ 3 นะครับก็คือทำการเสียบผ่าน USB Audio PlayStation 5 นะครับรองรับระบบ USB Audio ด้วย อย่างเช่นตัว Sound Blaster Katana ที่ผมใช้อยู่ก็มีระบบ USB Audio ก็สามารถเอาเสียบกับตัว PlayStation 5 แล้วก็เสียงออกเลยนะครับ จริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัว PlayStation 5 ไม่มีพอร์ต Optical มาให้ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับในการเชื่อมต่อแทน แต่เช่นเดียวกันนะครับ ถ้า Soundbar หรือว่าชุด Home Theater ของท่านผู้ชมไม่มี USB จะทำยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อครับ ต่อไปก็คือการเชื่อมต่อผ่านหูฟัง ต่อได้ 2 แบบนะครับ ถ้าใครใช้หูฟังไร้สาย แบบที่มี USB dongle มาให้ด้วย ก็แค่ทำการเสียบ USB dongle เข้ากับ PlayStation 5 ผ่านตัว USB-A นะครับ ซึ่งเขาจะมีข้างหน้าให้ 1 ช่อง แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีอีก 2 ช่อง เสียบรูไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกแต่ว่าผมเสียบไปดูข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าจะได้ถ่ายเห็นชัดๆ เสียบปุ๊บนะครับ ก็จะเจอทันทีก็เหมือนกับเป็น USB Audio อีกแบบหนึ่ง แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ เพียงแต่เราต้องไปปรับเมนู PlayStation 5 นิดหน่อยนะครับ ว่าให้ปล่อยสัญญาณมาที่ตัว USB Audio แทน แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้ชมส่วนใหญ่ ก็คือเอาสาย 3.5 มิลลิเมตรนะครับทำการเสียบเข้ากับตัวจอยเลย แล้วก็ใช้หูฟังในการเล่นเกม หูฟังเป็นหูฟังยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำก็อยากจะให้ลองเลือกหูฟังที่รองรับพวก surround ที่เขาโฆษณาว่ารองรับระบบการจำลองเสียง 7.1 5.1 พอมาใช้กับ 3D Audio ที่เป็นการจำลองเสียงรอบทิศทาง ก็จะ match กับ character ของเสียงมากกว่าครับผม ขอย้อนกลับมาเรื่องแอมที่อาจจะไม่รองรับ HDMI 2.1 หรือท่านที่ใช้ soundbar แล้วไม่มี USB Audio แล้วก็ทุกทีใช้วิธีการต่อผ่าน Optical แต่ตอนนี้ตัว PlayStation 5 ไม่มี Optical มาให้แล้วจะทำยังไงดี วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือทำการต่อ HDMI 2.1 เข้ากับจอทีวี แบบนี้นะครับเราก็จะได้ตัวสัญญาณภาพจาก PlayStation 5 แบบเต็ม 120 Hz เลย แล้วที่หลังทีวีนะครับ ลองดูว่ามีพอร์ตอะไรบ้าง ทีวีบางรุ่นนะครับจะมีตัว Optical Out ก็คือสามารถเสียบสาย Optical เข้ากับตัวทีวี แล้วก็ส่งสัญญาณมาที่แอมป์แบบนี้ก็จะจบปัญหาได้ แต่ถ้าทีวีไม่มี Optical Out นะครับ ทีวีหลาย ๆ รุ่นเดี๋ยวนี้จะมีบลูทูธมาให้ด้วย ก็สามารถเอาตัว Soundbar ที่เรามีหรือว่า Home Theater ที่เรามีทำการต่อเชื่อมผ่านระบบบลูทูธของทีวีได้ หรือทีวีอาจจะมี HDMI out นะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีอยู่น้อยมาก แต่ว่าบางรุ่นก็อาจจะมีมาให้ แบบนั้นก็น่าจะง่ายเหมือนกันในการเชื่อมต่อ หรือว่าลองไปเล็งดูดีๆครับ ผมเชื่อว่าทั้งทีวีแล้วก็จอแทบจะทุกรุ่น จะมีตัวพอร์ต 3.5 มิลลิเมตรมาให้ด้วย เหมือนพอร์ตหูฟังนะครับ ก็คือสามารถใช้สายเสียงเนี่ยเสียบแล้วก็ทำการต่อไปที่ soundbar ได้เลย แต่ปัญหาก็คือว่ามันจะส่งเสียงมาเป็นแค่สเตอริโอเท่านั้น ถ้าใครอยากได้ระบบเสียง surround นะครับ วิธีการเชื่อมต่อแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับในแง่หนึ่งถ้าคุณคิดจะทำการต่อ PlayStation 5 ของคุณกับตัวแอมที่คุณมีอยู่นะครับ แต่ว่าตัวแอมของคุณไม่รองรับระบบ HDMI 2.1 Pass Through ก็เรียกได้ว่าอาจจะงานเข้านะครับ อาจจะต้องหาวิธีการหรือว่าซื้ออุปกรณ์เพิ่ม อาจจะต้องลองไปหา HDMI splitter ที่มันมี 2.1 Pass Through มาให้ด้วย ก็จะวุ่นวายประมาณหนึ่ง แต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ก็คือท่านที่มีทีวี 4K 120 Hz นะครับ แต่สำหรับท่านผู้ชมส่วนใหญ่ที่เป็นทีวี 4K 60 Hz ก็ต่อเชื่อมได้เลยปกตินะครับ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไร สัญญาณไม่ drop นะครับ เพราะว่ายังไงสัญญาณก็ส่งมาแค่ 60 Hz อยู่แล้ว ต่อไปเรามาดูกันเรื่องคุณภาพเสียงกันบ้างครับ ณ จุดนี้นะครับ 3D Audio รองรับเฉพาะตัวหูฟังเท่านั้น ถ้าไปเชื่อมต่อกับทีวี Home Theater หรือว่า Soundbar ก็จะเป็นระบบเสียงปกติ โดยผมอยากจะแบ่งเกมออกเป็น 2 ประเภทในเรื่องของระบบเสียง แบบแรกคือเกมที่เป็น Exclusive ของ Sony PlayStation ผมลอง 2 เกมหลักๆนะครับ ก็คือ Miles Morales Spider-Man ภาคใหม่ กับ Sackboy A Big Adventure โดยทำการเชื่อมต่อหูฟัง JBL Quantum 1 แบบเสียบผ่านพอร์ตหูฟังเลยนะครับ 3.5 มิลลิเมตร ซึ่งหูฟังรุ่นนี้เป็นหูฟังที่มี character เสียงแบบ surround อยู่แล้วนะครับ อยากจะบอกว่าเสียงที่ได้จากเกม Miles Morales มันน่าทึ่ง ใกล้เคียงกับที่เขาโฆษณาเลยนะครับ ผมสามารถได้ยินเสียงศัตรูที่วิ่งมาจากข้างหลังด้านขวา เราสามารถบ่งบอกทิศทางของศัตรูได้ชัดเจน แล้วก็มาพร้อมกับระยะที่ใกล้ไกล เสียงบรรยากาศจะอยู่ไกลๆเป็น background เสียงคนทำกิจกรรมบางอย่างที่อยู่ใกล้ตัวเราเรารู้สึกได้เลยนะครับว่ามันใกล้เข้ามาจริงๆ มีหลายครั้งเลยนะครับที่ผมกำลังเล่นเกมอยู่ แล้วผมก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหรือเสียงคนคุยกัน แล้วผมก็ต้องหันไปนึกว่ามีคนมาเคาะที่หน้าประตูคอนโด คือเสียงมันหลุดออกไปจากหูฟังไกลมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เราอยู่ในโลกของเกมได้จริงๆ เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจสุดๆเลยครับ ในขณะที่เกม Sackboy A Big Adventure เกมนี้ไม่ได้เน้นบรรยากาศของสภาพแวดล้อม เพราะตัวเขาไม่ได้อยู่ในเมืองอะนะ แต่ก็แสดงพลังของ 3D Audio มาอีกแบบหนึ่ง ก็คือจะโดดเด่นเรื่องของเพลง ดนตรีประกอบในเกมเพราะมากๆ การใช้ 3D Audio มันจำลองประสบการณ์คล้ายๆกับเราเข้าไปดูละครเวทีสมัยใหม่ สามารถแยกเครื่องดนตรีได้ชัดเจน มีระยะใกล้ไกลเหมือนกัน อาจจะไม่กว้างไกลเท่ากับ Spider-Man Miles Morales แต่บอกได้ถึงระยะที่แตกต่างกันเลยนะครับ เครื่องดนตรีต่างๆ ถูกเล่นอยู่ตรงไหน ตำแหน่งของตัวละครเราอยู่ตรงไหน แล้วก็เสียงมีความคมชัดมากๆ น่าประทับใจสุดขีดเลยครับ สำหรับผมเกม Exclusive นะครับ สามารถทำได้เหมือนที่เขาโฆษณาไว้ใกล้เคียงสุดๆเลย ดึงเราเข้าไปในโลกของเกม อินกับบทสนทนาต่างๆ ได้มากขึ้น ทีนี้เรามาดูประสบการณ์ 3D Audio จากกลุ่มที่ไม่ได้เป็น Exclusive นะครับ เป็น Third Party ทั้งหมดที่ผมลองคือเกม PlayStation 5 นะครับ มี Fortnite Watch Dogs Legion Borderlands 3 Assassin's Creed Valhalla Immortals Fenyx Rising แน่นอนนะครับว่าเกมเหล่านี้ความชัดเจนของเสียงก็จะไม่เทียบเท่ากับเกมที่เป็น Exclusive แต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีเลยนะครับ ถ้าเทียบกับประสบการณ์ PlayStation 4 ที่ผ่านมา ก็เรียกได้ว่าดีกว่ามากๆ รู้สึกได้ถึงพลังเสียงที่หนักแน่นคมชัด ผมเล่น Fortnite นะครับ ในบางขณะเนี่ยสามารถบอกได้ถึงขนาดว่าศัตรูกำลังวิ่งอยู่ที่ชั้นบน อยู่บนหัวเราทางขวา หรือการเล่นเกม Immortals Fenyx Rising ก็ทำให้เคลิบเคลิ้มเลยนะครับ เข้าไปอยู่ในโลกของเกม สามารถติดตามบทสนทนาได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตำแหน่งของเสียงมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เสียงมันไม่ปนกันระหว่างเสียงดนตรี เสียงการต่อสู้ในเกม แล้วก็เสียงพากย์ ในการเล่น Call of Duty Warzone ก็แน่นอนว่าสามารถบอกเสียงศัตรูจากทางซ้ายขวา อาจจะไม่ถึงขนาดว่าสามารถบอกได้ว่าอ้อมมาจากข้างหลังแบบ Miles Morales แต่ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ เสียงดีมากมาย รายละเอียดของเสียงต่างๆนะครับ เสียงก๊อกแก๊กกุ๊กกริกในเกม คมชัดแล้วก็ได้ยินอยู่ตลอดเวลา นี่คือประสบการณ์ทั้งหมดที่ได้จากการใส่หูฟัง ทีนี้ลองมาดูประสบการณ์การเล่นเกมผ่านการใช้ลำโพงของจอมอนิเตอร์ ซึ่งก็แน่นอนนะครับสำหรับผู้ผลิตจอส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้เน้นเรื่องเสียง เพราะฉะนั้นลำโพงที่มากับตัวจอมอนิเตอร์เสียงก็จะไม่ค่อยเด็ดเท่าไหร่ ซึ่งผมก็เคยรีวิวไปนะครับว่าสำหรับจอ BenQ ตัว 32 นิ้วที่ผมใช้อยู่ เสียงก็ไม่ได้ปึงปังมากนะ ผมก็เลยไปซื้อ soundbar มาต่อเพิ่ม แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นนะครับที่เกิดขึ้นกับการใช้เครื่อง PlayStation 5 ก็คือเสียงมันดีขึ้นมากเลยนะฮะ เสียงคมชัด ให้มิติซ้ายขวาได้ดีประมาณหนึ่ง รู้สึกได้เลยว่าเสียงถูกอัปเกรดขึ้นมาอย่างมาก ใครใช้จอทีวีอยู่นะครับ อย่าเพิ่งซื้อ soundbar มาพร้อมกันนะ ลองเอาเสียบเล่นดูก่อนนะครับ คุณอาจจะพบว่าเสียงจากทีวีมีคุณภาพดีเพียงพอ แล้วก็ไม่ต้องลำบากลำบนนะครับ ไปช้อปปิ้งเพิ่ม แล้วผมก็ลองเอาต่อ Soundbar Creative Katana สิ่งที่ได้มีความน่าประทับใจทีเดียวครับ มีหลายครั้งที่รู้สึกว่าเสียงมันมีความเป็นสามมิติมาก คือมันหลุดออกจากลำโพงมาไกลพอสมควร ผมนั่งเล่นเกมอยู่นะครับ บางทีก็หันซ้ายหันขวา พอได้ยินเสียงคนคุยกันแล้วก็ได้ยินเสียงบรรยากาศรอบๆ เสียงมีความโอบล้อมมากกว่าตอนที่ผมเสียบผ่านตัว optical ของ PlayStation 4 Pro เพราะฉะนั้นนะครับ โดยสรุป ถ้าถามว่าเสียง 3D Audio ของ PlayStation 5 ดีไหม เป็นแค่กิมมิคนะครับในการโฆษณาหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่าผมประทับใจกับเสียงมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับเกม Exclusive ที่ถูกยกระดับการแสดงผลในเชิงเสียงถ้าเทียบกับ PlayStation 4 ขึ้นไปมากทีเดียว แต่แน่นอนว่าเกม Third Party เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สุดขีด แต่เสียงดีกว่า PlayStation 4 แน่นอนครับผม ซึ่งฟีเจอร์ 3D Audio ก็จะทำให้ประสบการณ์การเล่นเกมของเราก้าวขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่ง อินเข้าไปกับโลกของเกมมากยิ่งขึ้น ใส่หูฟังเล่นเกมนี่จมดิ่งเข้าไปได้ง่ายๆเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว 3D Audio บน PlayStation 5 ของเขาดีจริงๆนี่ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าประสบการณ์ที่รีวิวทั้งหมดเนี่ยยังเป็นการเล่นเกม PlayStation 5 เท่านั้นนะ ยังไม่ได้ลองกับเกม PlayStation 4 เดี๋ยวได้ลองยังไงก็จะมาทำการอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้เพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้น หรือถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรก ถ้าคลิกเข้าไปนะครับท่านผู้ชมไม่เสียอะไรเลยนะ ยังได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับผม ถ้าติดตามมนูนแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจมนูนยูทูบเบอร์ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์ประจำนะครับผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีปีใหม่ครับ